ลากปากกา นี่ครับ ก็ลากไปเดียวคอควาย ได้แล้วคอควายคอระฆัง ลากทีเดียวเขียนทีเดียวเลยไม่ทิ้งปากกาไม่นี่เลยครับ คอระฆัง คอควายคอระฆังต่อไปครับงองู งองูเขียนขีดออกมาเหมือน งองู ใส่แค่จุดนะครับเหมือนกับอะไรครับเหมือนกับสระ เหมือนทอนามุนโทนี่เหมือนทอนามุนโทตัวนี้ ทอนามุนโทงองูเหมือนกัน แต่ว่ามีจุดงองูมีจุด งองูมีจุดงองูกับอังใช้ด้วยกันนะอังที่เราเรียนสุดท้าย จุดจุดจุดเฉยๆจุด นะจุด ไม่มีรูข้างในครับจุดเฉยๆนะไม่มีรูอ๋ออันนึงเขาเขียนให้เห็นเขียนระบายดำให้รูมันหายเลยครับ งองูครับงองู
นี่ จะไม่ช้อนงองูช้อน
นี่งองูงองูงองูเล่มใหญ่หายไปอยู่ นี่งองูนี่มันอยู่ไปอยู่ข้างล่างข้างล่างคอระฆังครับ
เอาเราจะไป
งองูไม่มี
เราใช่
งองูไม่มีตัวอย่างเลยครับไม่มีคำขึ้นต้นด้วยงองูในภาษา Hindi
เราบอกว่าข้าวเลยเอาช้อนก่อน
มีแต่ภาษาไทยก็งองูงองูอ่านว่างง งงเลยงองูไม่มีตัวอย่างไม่มีคำครับขึ้นต้นด้วยงองูไม่มี เมื่อเรายังมีงานมีงานมีหานมีหานมีงาน นี่ครับงองูอยู่ตรงนี้ งองูหลบอยู่ข้างหลังจากคอระฆังนะครับ เนี่ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้จอจานแล้วช้อนมันจอจานแล้วจำเลยนะจำมัด ช้อนเนี่ยมันเป็นจอจาน ช้อนนั้นจอจานนะครับงองูอยู่ข้างล่าง งองูอยู่ข้างล่างคอระฆังอยู่ข้างล่างนาฬิกา หนังสือเล่มหนึ่งงองูอยู่ข้างล่างนาฬิกา นี่งองูอยู่ข้างล่างนาฬิกา งองูอยู่นู่นงูอยู่ข้างล่างนาฬิกา <laughs> ลงแล้วนักเรียนหลงทาง เจององูหลบมุดไปอยู่ใต้ นาฬิกา งองูหลบอยู่ใต้นาฬิกา ก็เอาถึงงองูก่อนนะครับวันนี้ถึงงองูเราก็กลับย้อนไปที่